สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาดูหนังสือ ภาษาพาทีเล่มนี้เลยนะคะ นักเรียนหยิบหนังสือขึ้นมาเลยค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูบทที่หนึ่งกันเลยนะคะ บทที่หนึ่ง หน้านี้นะคะ ชื่อบทว่า ใบโบกใบบัว ต่อไปนะคะนักเรียนเปิดไปที่หน้าที่สองนะคะก็คือหน้านี้ หน้านี้นะคะเรามารู้จักคำนำเรื่องก่อนนะคะ คำที่หนึ่ง ตอ อา ตา นักเรียนสะกดตามคุณครูนะคะ ตอ อา ตาเก่งมากค่ะ ต่อไปคำที่สองนะคะ งอ อา งา สะกดตามคุณครูค่ะงอ อา งา เก่งมากค่ะต่อไปคำที่สามนะคะ ขอ อา ขา สะกดนะคะ ขอ อา ขา ยอดเยี่ยมค่ะ คำที่สี่ หอ อู หู สะกดนะคะ หอ อู หู ต่อไปคำที่ห้า หอ อา งอ หาง สะกดนะคะ หอ อา งอ หางเก่งมากค่ะต่อไปนะคะคำที่หกก็คือคำว่า งอ อัว งอ งวง สะกดตามคุณครูนะคะ งอ อัว งอ งวง ต่อไปนักเรียนจะเห็นรูปช้างอยู่สองเชือกนะคะเป็นเพื่อนใหม่ของเรานั่นเองนะคะช้างเชือกแรกมีสีฟ้าฟ้านะคะเขามีชื่อว่าใบโบกนักเรียนสะกดตามคุณครูนะคะ บอ ไอ ใบ บอ โอ กอ โบก ใบโบก อ่า ช้างสีฟ้าชื่อใบโบก ต่อไปนะคะ อีกตัวหนึ่ง อ่า เป็นสาวน้อยนะคะ สีส้มๆ ชื่อว่า ใบบัว สะกดใบบัวนะคะ บอ ไอ ใบ บอ อัว บัว ใบบัว อ่า เรารู้จักเพื่อนอยู่สองตัวแล้วนะคะ ก็คือใบโบกแล้วก็ใบบัวนะคะ อ่า ต่อไป ช่องสี่เหลี่ยม ด้านล่างมีอยู่สี่ช่องคำแรกนะคะ ก็คือคำว่า มอ อา มา สะกดตามคุณครูนะคะ มอ อา มา อืม ต่อไปนะคะ มอ อี มี สะกดตามคุณครูนะคะ มอ อี มี ยอดเยี่ยมค่ะ ต่อไป ดอ อู ดู สะกดนะคะ ดอ อู ดู ยอดเยี่ยมค่ะ และคำสุดท้ายนะคะ คำว่า ไม่ค่ะ มอ ไอ ไม่ ไม้เอก ไม่ อ่า นักเรียนสะกดตามคุณครูนะคะ มอ ไอ ไม่ ไม้เอก ไม่ค่ะ ยอดเยี่ยมเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้รู้จักคำนำเรื่องของบทที่หนึ่งใบโบกใบบัวไปเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูฝากให้นักเรียนฝึกอ่าน ทบทวนคำศัพท์เหล่านี้ทุกวันนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ